สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆครับผมเช้านี้เราก็อยู่ที่บ้านตากลางนะครับผม ได้ มากับคนหลายครับผม
สวัสดีครับผมควานหลายช่องพังขันเงินครับผม
มาอย่างน้อยครับน้องคนหลายครับ
อ่าควานหลายมาเบิงอ่าก็เอินเทิบเนาะ
เติบ
มาดูบ้านนะครับ
บ้านของใครครับผม
มาดูบ้านของ พายเป๊ปซี่
ครับมาดูบ้านของพายเป๊ปซี่ครับผมเราก็ดูเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ
ดูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วตอนนี้เราจะไปหาอะไรครับนี่
เราจะไปหาน้องนโม
ไม่ใช่ ไปหานี่นะ
อ๋อ
ไปดูช้างตกมัน
ไปดูช้างตกมันกัน
ครับ
เขาเรียกพายเงิน
ไปสีดอสีดอเงิน
ซีดอเออซีดอเงิน
ครับ
อืม
เรามาครับผมนี่ครับ
อุ้ยทางทำไมมัน เฉอะแฉะอย่างนี้นี่
อืมทางเขาก็
โอ้เนาะ
ธรรมดาฝนตกเนาะ
ฝนตกเนาะ
ครับผม
ทาง ทางเข้าลำบากนิดนึงนะครับ
ครับ ไปใช้ไปนั่ง หาอย่าง <laughs> ครับ มาบ้านสีดอนเงินนะครับผม โอ้โหครับ อยู่กันหลายคนเลยครับ ครับตอนนี้ครับมาเฮียนพี่ไหวแล้วครับผม
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
จุงกระไม่เอาเบอร์ปรูนนะครับ
โอ้มายืนเดินปะครับนี่
ครับผมต้องว่าช่วยน้องคนนี้นะ
เออ
มามึงครับมามึงเด้อแซนใต้ครับ
โอ้ลูกไส้ครับผม
ใต้ครับเอากอดกอดกอด
ลูกไส้
กอดนะ
กอดกอด
กอด กอดสู้ กอดเออ
นี่ครับผมลูกไส้ครับผม
ใต้ครับใต้เอาสูงอ่ะบนสูงสูงสูง
เอาช่วงงาช่วงงา
สูงอ่ะสูงสูงสูง
โอ้โห
นี่งางอนด้วยนี่นี่
งางอนครับ
งางอนเลยว่ะ
ครับมามาครับมาสุภาพเป็นมึงไง
เฮ้ยเฮ้ย
ไปต่อไป
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เออเฮ้ย
คน บ่ได้ตัวแต่อยากทักทายเขา
เฮ้ยเฮ้ย
แต่ทักทาย
ธรรมดาได้เขามันธรรมดาได้เขา
นี่น้อยเพราะอันนี้ ครับผม
ครับนี่บ้านของพ่อไหวครับผมแม่
ครับ
ทับทิมครับผมลูก ทองเพชรนะครับผม
ตอนตอนไหนจะได้ลงทาง
อะไรครับ
ได้คะแนนเยอะยัง
อันนี้ก็ยังไม่ถึงครึ่งเลยครับผม
ถึงครึ่ง
ครับ
จะทำกี่ห้องครับ
ทำสองห้องแล้วก็แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
กันศาสตร์
กันศาสตร์กันศาสตร์นะครับกันศาสตร์
กันศาสตร์
กันแดดกันศาสตร์
สองห้องกันศาสตร์
ครับเขาเรียกกันศาสตร์นะครับ ต่อสองข้างใช่ไหมกันศาสตร์นี่
ครับผม
ครับมาดูแม่ทับทิมครับแม่ทับทิมลูกกินอย่างเดียวนะครับอาหารเราก็จะเป็นหญ้านะครับ
แม่ทับทิม ตอนนี้ก็
ครับผมแม่ทับทิมนี่เราชอบ
ตั้งท้องได้สองเดือนแล้วครับผม
ครับผม ผิวพรรณก็แต่งตึงแล้ว ครับ อันนี้อีกแม่หนึ่งแม่หนึ่งยังไม่รู้ว่าติดหรือติดไม่ติดนะครับ ต้องอยู่ด้วยกันไปก่อนนะครับ
อ๋อครับ
เดี๋ยวหลังจากตกมันเสร็จเราก็จะเข้ากันอีกนะครับ เขาจะตั้งใจมาลูกช้างนะครับแม่แม่นี้
ครับเมา
ครับผมแม่ใบเฟิร์นอยู่นี่เลย
เมาลูกช้าง
ครับ
เอ้า ยังไม่เก็บขยะแล้วครับวันนี้
เก็บไม่ได้แล้ว
ฮะ
ไม่ได้แล้วครับไม่ได้แล้วกระโดด
ออกแรงแล้วครับ
ครับออกแรงแล้วครับผม
โอ้โห
ออกทั้งลึงทั้งขมับนะครับ แต่ว่าเขา
ดูครับ
เราก็ต้องระมัดระวังนะครับ ให้เขายังอยู่งั้นเลย
อ๋อ
<laughs> กินนอนก็อยู่งั้นแหละ
กินเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเก็บของเขาเองเหรอ
ครับผมเดี๋ยวเขาเก็บเขาเอง
ครับสีดอเงินนะครับผม
เดี๋ยว เอ่อฤดูหนาวเข้ามาแล้วเขาก็จะ
พ่อพันธุ์ ชั้นดีเหมือนกันนะครับผม ลูกก็เยอะนะนี่
ครับลูกเยอะนะครับ
ลูกได้กี่เชือกแล้วนี่
ลูกเริ่มเยอะแล้ว ลูกสามเชือกแล้วครับ
สามเชือกแล้ว
เชือกแล้ว ไม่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 ได้ว่าลูก เจ้าเงินนะลูกบอยนะ
อ๋อลูกพ่อไหวบ่
ครับ
ลูกบอย
อ๋อลูกไหวก็ยังไม่ค่อยดกเท่าไหร่นะครับ
กระดูก
ได้ทับตัวไหนบ้างลูกพ่อไหวนี่
โอ้ยก็ทับแม่เดียวนี่แหละครับ
แม่เดียวเหรอใช่หรือ
อ่า
ครับผม
เปล่า
ดูครับดูครับดูครับดูผิวพรรณเขาจะเต่งตึงแล้ว
เชีย
แล้วก็
เออมาไหวเนาะ
อืม
เออนมเขาเขาจะจะอะไรจะตึงนะครับเขา
อืมอืม
ครับ
เรียกว่าตึงนะครับเขาจะไม่ได้ยังเป็นไม่เป็นก้อนนะครับ
ตึง อ๋อครับ
เขาเรียกว่านมตึง
ใหม่ๆเนาะมันเป็นก้อนเนาะ
ครับ ครับใหม่ๆจะไม่เป็นก้อนนะครับ
ครับนี่เราก็มาถามความที่ประสบการณ์ครับผมควานที่เคยมีลูกช้างมาแล้วครับผม
ครับผมเราศึกษาค่อนชีวิตเลยนะครับศึกษาค่อนชีวิต
ศึกษาครับผม
การทับช้างไล่ตั้งแต่การทับช้างกันมาอยู่ด้วยกันนี่ครับ เราจะไล่มาตั้งแต่นู้นเลยศึกษามาตั้งแต่นู้นนะครับ สาเหตุที่ เอ่อชาวช้างเราไม่ค่อยมีลูกช้างก็เพราะหนึ่ง ช้างไม่ได้อยู่ด้วยกันช้างไม่คุกคีกัน
ครับ
ถ้ามาอยู่ด้วยกันเอ่อ ตัวผู้เขาจะรู้ครับว่าจะมีความพร้อมตอนไหนตอนไหนเขาจะจะรู้เองสัญชาตญาณของเขานะครับ ครับผมอันนี้นี่นี่นี่อยากอยากฝากพี่ด้วย
ครับ
ครับผม
พี่อยากได้ลูกช้าง พี่ต้องคุกคีกับ
ไม่ตอนนี้เขามีช้างงาแล้วนะ
มีช้างงา
เออ
มีช้างงาคุณได้เลย ได้ลูกช้างเลยถ้ามีถ้ามีถ้ามี
เออ
เขาเรียกอะไรถ้ามีพ่อพันธุ์
ครับ
ถ้ามีพ่อพันธุ์อยู่ในซุ้มยังไงก็ได้
อ่าอ๋อครับ
อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ
ครับ
ช้างที่ เพศเมียอายุ จนถึงหกสิบปี
หกสิบปี
ครับผม
ที่สามารถมีลูกได้
ที่สามารถมีลูกได้
โอ้โห
ครับผมแต่ช้างนั้นต้องอยู่ด้วยกัน คุกคีกันเกิดความรักความผูกพันกันก็เหมือนคนเราเหมือนกันเป๊ะทุกอย่างครับผม
ครับ
ที่คนเราเอาช้างมาทับมาผสมพันธุ์ที่ไม่ได้ลูกช้างกลับเพราะผมรู้อยู่เพราะอะไรตัวเมียเขายังไม่พร้อม
ครับ ครับถ้าถ้ามาช่วงพร้อมก็ถือว่า
ครับผม โอเค
วาสนาดี
วาสนาดียิ้มได้
ครับยิ้มได้
ถ้าก็ถ้าไม่ได้ก็กลับไปก็ยังว่านะความเออหงอยครับความเสียใจก็มีครับ
หน่อย
มาแล้วมาอีกเนาะ
มาแล้วมาอีกก็ทั้งค่าใช้จ่ายทั้งน้ำมัน
เอ ครับ ครับ
ทั้งค่าหญ้าครับผมอันนี้ต้องเข้าใจครับผม
ใช่ หลายๆเรื่องหลายๆ
ครับผม
มีหลายๆเรื่องหลายอย่างครับผม
หลายๆอย่าง จิปาถะเนาะ
ครับผม ถ้ามาแล้วได้ก็มีรอยยิ้มมีความสุข <laughs>
ถ้ามาแล้วไม่ได้ก็หน้าบูด
ครับผมผมเจอหลายรายแล้วผมเหมือนกันแต่ก่อน
อ่า นี่ครับผมสุดยอดนะครับผมนี่ครับ
ไม่มี ครับผมไม่ไม่ไม่มีเอ่ออย่างซีดองมันไม่มีประจำซุ้มโอ้ไปทับเขาเนี่ยมันมัน มันค่าใช้จ่ายเยอะกลับไปก็ อะไรหน้าบูด
หงอยเลย
เสียใจหงอยหงอยหงอย
กับ
ครับผม
กระเป๋าเบาเลย
เอาเดี๋ยวไหนว่าจะพาเดี๋ยวไหนว่าจะไปดู ไอ้นี่
ไปดูไปดูที่ผลงานของ
ผลงานสีดอเงินปีนี้นะปีนี้
เชียงเงิน ปีนี้
อยู่ไกลไหม
ไม่ไม่ไกลเท่าไหร่นะ
กี่ปีแล้วครับ
ประมาณเก้าเดือน
เก้าเดือนเก้าเดือน
ครับผม แปดเก้าเดือน
ลูกของสีดองเงินนี้ จะออกที่ปีนี้มีไหมครับผม
ไม่มีไม่มีไม่มีปีหน้าปีหน้า
ไม่มี มีแต่ปีหน้า ปีหน้ากี่เชือกครับผม
ปีหน้าก็เชือกหนึ่ง
เชือกหนึ่ง
ครับผมไล่ไล่ปีหน้าก็ นี่ก็แม่ทีมก็ปีหน้าอีก
อ๋อแม่ทีมก็
ไล่ไล่มาเลยครับไล่กันมาเลย
อ๋อครับผมแม่แสดงว่าแม่ทัพทีมของเรานี่ก็
ครับผม
ผสมพันธุ์กับสีดองเงิน
ครับ
อืมก่อนสีดองเงินตกมันใช่ไหมครับ
ครับผมก่อนตกมา
อืมก่อนที่ทำไมรู้ว่าก่อนแม่ทัพทีมเขา
แต่ เขาพร้อม
พร้อมแบบไหนครับผมเล่าหน่อยครับผม
เขาพร้อมนี่คือปกติเราจะสังเกตนะครับเราแยกแยกลูกเขาเรียกว่าแยกลูกใช่ไหม
ครับผม
แยกจากทองเพชรออกมา
แยกนี่ครับทองเพชรนะครับ
ครับผม เราก็ให้เขาอยู่ด้วยกันเลย
อ๋อ
ครับผมอยู่ด้วยกันอยู่พร้อมอยู่กับแม่นั้นแม่นั้นน่ะ
อ่า
อยู่กับแม่นะ สามตัวอยู่ด้วยกันเลย
แล้วเขา สามตัวเยอะกัน
ครับผมทั้งซีรอเงินทั้งแม่ทับทิมทีนี้ปกติ ผมก็ยังงงเลย ผมผูกด้วยกัน พยายามจะให้ซีรอเงินเนี่ย
เขาเลือกเอา
ให้เลือกแต่ไม่เลือกเป็นเลือกแม่แม่นู้น
ครับ อ๋อเลือกเชือกนู้นก่อน
เลือกเชือกนู้นก่อน
อ๋อ
ผมว่าโอ้มันเป็นสงสัยจะเป็นพี่น้องกันคงไม่รักกันคงจะไม่มีลูก
ครับ
ทีนี้ก็มาอยู่ด้วยกันไปอยู่ด้วยมาถ้าเขามีความพร้อม
เออ
ตัวผู้เขาจะแบบขึงใส่เลยนะครับ
โอ้โห
ครับผมตัวผู้เขาต้องการ
ตัวผู้นี้เขาเขารู้เลยใช่ไหมเขารู้เลย
รู้แล้ว ครับผมตัวเมียก็รู้
อ๋อตัวเมียก็รู้
ครับผม
ตัวเมียจะมีอาการแบบแบบไหนครับผมตัวเมีย
ก็มีอาการ ถอยตูดไปให้เลย
อ๋อ
ตูดก็ร้องร้อง แม่ทีมก็จะเป็นการเป็นเขาเรียกว่าความพร้อมก็จะร้องขึ้นมาเลยนะ
อ๋อ
ร้องร้องโอ
นี่ช้างแต่ละเชือกนี้จะไม่เหมือนกันเนาะ
้ ไม่เหมือนกันบางบางเชือกก็เป็นสัตว์เงียบๆแบบพร้อมแบบเงียบๆจะไม่แสดงปฏิกิริยา
ครับผม ครับ อืม
ครับผมยังแม่ทับทิมนี่จะแสดงอาการแล้วก็ถ้าได้ลูกนี่ นิสัยก็หนึ่งนิสัยจะเปลี่ยน
เปลี่ยน
เออจากช้างที่นี่ไงนิสัยก็เริ่มจะดุร้าย
ดูไร
ผิวพรรณก็จะแต่งตึงขึ้นจากช้างที่ผอม
จริง อ๋อ
ดูจากผิวพรรณได้นะครับช้าง
ครับ
ไม่เหมือนกันช้างอ้วนกับช้างท้องนี่ไม่เหมือนกันนะผิวพรรณช้างช้างท้องจะตึง
ครับผม ตึง
ตึงมาเลยครับ
ตึงทุกอย่างเลย
ตึงครับตึงทุกอย่างเดี๋ยวก็เริ่มมีนมนมก็จะตึงขึ้นมาจากนมที่แบบอะไรนะ นมที่เหี่ยวๆเลยก่อนเหมือนนมคนแก่นะขอโทษนะครับที่
อ๋อครับผมขอโทษครับผม
ที่นมคนแก่แล้วจะตึงขึ้นมาเลยครับ
ครับ
จะจะชี้ชี้ตึงตึงตึงเรียกคัด
อ๋อ
คัดขึ้นครับผม
ครับ
คัดคัดคัดแล้วก็ อวัยวะเพศของเขาเนี่ยครับ ถ้าช้างที่ยังไม่ได้ลูก สังเกตนะสังเกตง่ายๆเลย
เออ
สังเกตง่ายจะเป็นสีสดชื่น แต่ว่าถ้าได้ลูกแล้ว สีนี่จะเป็นสีคล้ำ
อืม
สีคล้ำนะครับ นี่ต้องต้องสังเกตได้ทุกอย่างนี่ผมผมให้ความรู้เก็บความรู้ในการผมอยากให้เป็นวิทยาทานนะครับผมสงสาร
ครับผม ครับ โอ้โหนี่สุดยอดมากครับผมพี่พีเอฟซี
ครับผม
ครับผมบอกเลยครับผมปริญญาครับผมนี่ครับ
สง สงสารในคนที่มาทับแล้วก็ไม่ได้สังเกตช้างตัวเองมาก็มาเลย
สงสารคน สงสงสารคนโบราณใช่ไหม
ครับผม แบบมาก็มาเลย มาแบบ
เออไม่รู้เรื่อง
ไม่ได้สังเกตช้างตัวเองว่าพร้อมหรือไม่พร้อมนี่ก็ต้องให้สังเกตให้สังเกตช้างตัวตัวเองด้วยจะไม่เสีย
เออ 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 อ๋อครับ
เสียเวลา
ครับผม
มาแล้วก็ได้สมหวังไง ทีนี้ต้องสังเกตว่าช้างเพศผู้ผมบอกเลยว่า ช้างเพศผู้มี มีน้ำเชื้อทุกตัว เว้นแต่ ตัวเมียของคุณ
ครับ
ครับผมว่าเขาพร้อมไม่พร้อม
อืม
เพราะว่าช้างเพศผู้มานี่ใช่ไหม
ครับ
ช้างเคยผสมพันธุ์เคยอะไร เขาจะทำหน้าที่ของเขาเอง
เขารู้เองเนาะ
เขารู้เอง
อ๋อครับ
ว่าเขาต้องทำงานให้ให้เจ้าของเขา
อ๋อครับ
มันทุกตัวทุกเชือกอันนี้ อันนี้เป็นเรื่องจริง
ครับผม
ที่ว่าช้างบางตัวไม่อยากผสมพันธุ์ไม่อยากอันนี้ไม่อยากขึ้นก็เพราะอะไร ตัวเมียไม่มีกลิ่น ครับ อันนี้เป็นเรื่องจริง
ครับ
อืม
เรื่องจริงครับผมเพราะว่า
ถ้าเขามีกลิ่นช้างแก่ขนาดไหน ก็คึก กลิ่นมันจะแรงมาก
อ๋อครับ ครับผม
อืม อันนี้เป็นเป็นวิทยาทานนะครับผม
ครับผมเพราะว่าพี่คนนี้ครับผมพี่ไหวครับพี่ชายผมนะครับผม
ผมศึกษามาค่อนชีวิตแล้วเรื่องนี้
แกนี่ศึกษามามากครับผมแล้วก็เรียนนี่จบสูงมากครับผม
ครับผม
ปริญญาแล้วครับผม
ครับผมผมก็จบเอ่อปตรีมาแล้ว
จบ จบ
แต่ว่าไม่ได้เรียนเอกนี่ผมมา
ปตรี
เอ่อเน้นเรื่องช้างนะครับเพราะว่ามาทำธุรกิจแทนคุณพ่อนะครับ
ในเรื่องช้าง คุณพ่อ
ครับผม
สืบสาน
สืบสานครับผมเพราะว่าเราก็มีลูกแค่สองคนนะ
ครับ ครับ
มีน้องสาวด้วยน้องสาวแกก็ไม่เก่งเรื่องช้าง
ครับ
ผมก็ต้องมาสืบสานแล้วก็ที่นี้ก็มาเป็นวิทยาทานก็ต้องไปดูช้างแต่ละซุ้ม
อ๋อ
ทำไมเขามีช้างเยอะเพราะอะไร
ครับ แต่ก่อนนี่มีเชือกเดียวเนาะ
เชือกเดียว
ครับแต่ก่อนนะครับผมมีเชือกเดียวครับผม
ทีนี้ไปศึกษาเขาว่ามีช้างเยอะก็ทำยังไงอะไรยังไง เออ ถึงจะได้มีลูกช้าง
อ๋อ
อืม คนเรา เอา
ครับเดี๋ยวเราไปดู ผลงานของ
ผลงานสีดอเงินนะครับ
สีดองเงินนะครับผม
นี่ครับ
ครับก็สำหรับคลิปนี้ครับผมแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ขอฝาก ไว้ด้วยครับผมฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องพลายภูผาของเรานะครับผมและช่องพังขันเงินและช่อง
ครับ ฝ่ายทองเพชรครับผม
พายทองเพชรนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับก็ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีคร
เอา ครั
บ
สวัสดีครั
บ
บ